อันอันเก่าอ่ะถ้าไว้แบบไม่แกะนานๆครับแล้วเวลาเรามาเชื่อมมันจะหยอดไม่ลง
อ่าฮะ
หยอดแต่แต่อันนี้มันเหมือนหยอด
<coughs>
หยอดได้เร็วเร็วกว่าเดิม
มันละลายเร็ว
ครับผมมันละลายเร็ว มันเดินได้เร็วๆเลย
อืม นี่เดินเร็วมากเลยเนี่ย นี่มันเดินเร็วมากเลยเนี่ย
ครับ
ก็คือดีกว่าเดิม
ครับผม
โอเค
อันเดิมนี่ไฟประมาณนี้มันจะ
ไหนลอง
มันละลายอะ
ลองเชื่อมอันเดิมให้ดูหน่อย
อันเดิม
<coughs> ดูว่าจะเดินเร็วขนาดนี้ได้ไหม จำไม่ได้แล้วตัดอันไหนไป
นี่จะไม่อันเดิมเพราะอันนู้นมันสั้นไปแล้ว
โอเค
มันต้องรออันนี้
อ๋อมันต้องรอเลย
ครับ
คือของพี่มันละลายเร็วเลย
ครับอันนี้มันหยอดเร็วแล้วมันจะแบบเก็บไม่ค่อยสวย เห็นไหมมันหยอดเร็วแล้วเก็บไม่ค่อยสวย
อืม
มันต้องรอ หยอดแล้วแบบ เกล็ดมันยังไงไม่รู้
อืมไหนลองพลิกของพี่ดูนะให้ขนาดดูดูดูแนวเทียบ
เนี่ย นี่ของพี่
อ่าฮะ
แต่ด้านนี้
โอเค โอเคได้
มันเกล็ดฝั่งนี้มันจะแบบ ยาวไปเพราะมัน
อืม
มันละลายยากมันก็เลยยาวยาวใหญ่ใหญ่ไป
อ่าฮะ อ๋อแต่เก็บพี่จะทีกว่า
ครับเกล็ดที่มันจะเล็กๆมาเป็น
อ่าฮะ โอเค
เส้นๆ